อีโอ้โห สุดยอด อาแปะ อือหือ
ดันกัน
อันนี้มันเป็นอะไรอะครับที่
คือระบบการทำงานของทั้งตับ ทั้งตับทั้งท่อน้ำดีทั้งตับอ่อนทั้งปอดทั้งระบบการ ไหลเวียนของเลือดลมเขาปรากฏไหลย้อนนั่นแหละ ถ้ากดอย่างนี้ออกมาเนี่ยยุบลงเยอะแล้วเนี่ย คิดว่ากดพันน้ำแตกไงผมกดมันแตกปั๊วแล้วผมลุยเลยอ่ะ จะเล่นตีให้ได้เล่นตีอยู่มุมนี้เลยเห็นไหม จะแทงจนถึงเล่นตีเลยเนี่ยไม่ต้องกลัว <laughs> เห็นทางอย่ากลัวโอเค
กลัวเจ็บมีที่กลัว
ต้องต้องยอมรายงานนี้ต้องยอมเลยนะ
โอ้ย
เห็นไหมเคลือบกระดูกเยอะมากเป็นนิ้วๆเลย
ไม่งั้นคงไม่อ้วนขนาดนี้เครื่องจริง
แต่ถ้าตัวนี้ลงไม่ได้จะเอาตัวนี้ลงให้ได้อยู่ที่มุมนี้เลย รักษาหัวเข่าเลยนะครับให้พวกนี้แข็งแรงให้กล้ามเนื้อเทนี้แข็งแรง
อาแปะปีนี้ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ด